มีรายละเอียดใหม่เกี่ยวกับเรื่องน้ำมันปนเปื้อนอันอื้อฉาวในประเทศจีน
New details on a
จากรายงานสื่อจีนที่ติดตามประเด็นนี้ น้ำมันปรุงอาหารที่ปนเปื้อนได้แพร่กระจายไปทั่วประเทศจีนมานานหลายทศวรรษแล้ว และมีการใช้ตามสถานที่ต่างๆ ตั้งแต่มหาวิทยาลัยไปจนถึงโรงเรียนอนุบาล ห่วงโซ่อุปทานการจัดเลี้ยง โรงอาหารของโรงเรียน และการบรรเทาทุกข์ด้านอาหารที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐสำหรับกลุ่มผู้ด้อยโอกาส รายชื่อผู้จัดจำหน่ายทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำมันปรุงอาหารปนเปื้อนอันอื้อฉาว ถังจิงหยวนนักวิเคราะห์ข่าวจีนบอกกับ NTD ว่า ปัญหาด้านความปลอดภัยของอาหารที่กระจายไปในจีนส่วนใหญ่นั้น เกิดจากการที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนขาดความห่วงใยต่อประชาชน เขาได้เอ่ยถึงเรื่องอื้อฉาวอื่นๆด้วย เช่นนมผงสำหรับทารกที่ปนเปื้อน ข้าวเป็นพิษ และน้ำมันปรุงอาหารรีไซเคิล แต่เขาบอกว่ามันไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับจรรยาบรรณในการทำงานของแต่ละบริษัทมากนัก ในทางกลับกัน มันสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาที่ใหญ่กว่าทั่วทั้งระบบคอมมิวนิสต์ เช่น เจ้าหน้าที่ไม่ดำเนินการ ขาดกฎหมาย และการบังคับใช้ที่ไม่มีประสิทธิภาพและตื้นเขิน
中共他自己呢，他们这个体制之内。
สำหรับพรรคคอมมิวนิสต์จีน โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ระดับสูงและสมาชิก อาหารของพวกเขามาจากแหล่งที่กำหนดเป็นพิเศษเพื่อความปลอดภัยสูงสุด ด้วยเหตุนี้ ความเป็นพิษ ความปลอดภัย หรือสุขอนามัยของอาหารสำหรับประชาชนทั่วไป จึงไม่เป็นปัญหาสำหรับพวกเขา
ถังเน้นย้ำว่า พรรคคอมมิวนิสต์บิดเบือนค่านิยมพื้นฐานของสังคม ซึ่งนำไปสู่ปัญหาความปลอดภัยด้านอาหารที่กระจายไปในประเทศจีนปัจจุบัน
中共自从邓小。
นับตั้งแต่ยุคการปฏิรูปและเปิดประเทศของเติ้งเสี่ยวผิง ระบบค่านิยมที่บิดเบี้ยวได้แผ่ขยายไปทั่วทั้งระบบของเจ้าหน้าที่ทางการ โดยไปเน้นที่การทำเงิน มอง GDP เป็นตัววัดความสำเร็จเพียงอย่างเดียว และละเลยต่อเรื่องอื่นๆ
ในเมืองหลวงเพียงเมืองเดียว ซัพพลายเออร์ได้แจกจ่ายน้ำมันที่ปนเปื้อนไปยังสถานศึกษาอย่างน้อย 94 แห่ง รวมถึงโรงเรียนอนุบาลและมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงกว่า 10 แห่งในกรุงปักกิ่ง การค้นพบครั้งล่าสุดได้จุดชนวนความไม่พอใจของประชาชนในจีน รายงานการสืบสวนชุดหนึ่งโดยสื่อจีนเปิดเผยว่า ปัญหานี้ยังขยายไปไกลโดยมีการขนส่งเป็นวงกว้าง จึงทำให้ชาวจีนส่วนใหญ่รีบไปซื้อน้ำมันที่ผลิตเอง น้ำมันนำเข้า หรือเครื่องจักรเพื่อผลิตน้ำมันเองที่บ้าน หยวนปินนักวิเคราะห์ข่าวจีนได้เขียนเกี่ยวกับปัญหานี้ในบทความที่ Epoch Times เผยแพร่ เขากล่าวว่าภายใต้การปกครองของพรรคคอมมิวนิสต์ ชาวจีนถูกกดขี่ทางการเมืองและถูกเอารัดเอาเปรียบทางเศรษฐกิจ บัดนี้พวกเขาไม่สามารถแม้แต่จะรับประทานอาหารด้วยความสบายใจได้